ดีลูกค้าทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับมีรถกระบะราคาหลักหมื่นนะครับมาแนะนำนะครับผมข้างหน้าของเรานะครับเป็น Ford Ranger นะครับ 2.5 XLS นะครับ ตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดาปี 2008 นะครับตัวนี้เป็นตัว Smart Cab เปิดแคปได้ด้วยนะครับ 2.5 ดีเซลคอมมอนเรลครับผมกระจกไฟฟ้าใครที่หาไว้ใช้งานนะครับคันนี้เพียงหลักหมื่นนะครับเดี๋ยวพามาชมพร้อมๆกัน คันนี้ขับดีมากนะครับครับ ทางไกลนะครับมาจากกรุงเทพเลยนะครับผมกรุงเทพขอนแก่น ระยะทางก็เกือบ500 โลนะครับผม เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดีครับขับสนุกครับคันนี้ ใครหาไว้ใช้งานเข้าไร่เข้าสวนนะครับผม ครับน่าใช้มากๆนะครับ ดูด้านล่างด้วยนะครับ ยางอะไหล่มีนะครับ เป็นล้อแม็กขอบ 18 นะครับยางสภาพดี4เส้นนะครับผม ภายในสภาพดีกระจกไฟฟ้านะครับ กระจกข้างปรับพับไฟฟ้านะครับผม ราคาหลักหมื่นนะครับ เปิดแคปได้ด้วยนะครับเครื่องเขามันเร็ว เป็นเกียร์5 สปีดนะครับ เลขไมล์นะครับ 310,000 เครื่องดีสตาร์ทติดง่ายครับเครื่องเสียงยังนิ่มอยู่นะครับ แอร์เย็นครับผม กระจกไฟฟ้าครับ ปกตินะครับ ชมห้องเครื่องกันนะครับ สภาพดีครับ เครื่องปกตินะครับผม การวัดไม่มีไอมีควันนะครับเครื่องดีครับเครื่องแน่น ภาษีกรกฎาคมปี68นะครับผม โดยรวมถือว่าน่าใช้นะครับคุ้มค่านะครับผม ครับคู่มือการใช้งานมีครับผม ครับสำหรับ Ford Ranger คันนี้นะครับผม ราคานะครับขอขายเงินสดที่ 99,000 บาทนะครับจบราคานี้รวมโอนให้ด้วยนะครับผม เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะครับผม คันนี้ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ